สวัสดีค่ะ ชื่อ ขวัญเรือนภูษาบุญค่ะ ก็ เป็นอาจารย์ประจำอยู่สาขาการตลาดนะคะ คณะเทคโนโลยีการจัดการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์นะคะ จริงๆแล้วสำหรับ คลิปนี้นะคะก็ขออนุญาตนำเสนอตัวเองแนะนำตัวเองนะคะสำหรับตัว ปุ้ยเองเนี่ยเป็นถือว่าเป็นมือใหม่หัดขับในด้านของงานวิจัยนะคะเพราะว่าเพิ่งได้เข้ามาทำงานในสายวิชาการมาไม่นานมานี้เองนะคะก็ จริงๆแล้วในส่วนของงานวิจัยที่ ที่อยากจะ พัฒนาตัวเองนะคะซึ่งจริงๆแล้วโดยตัวตนเป็นคนที่ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆแล้วก็อยากที่จะพัฒนาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะจึง คิดว่าตัวโครงการเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์มากและอีกอย่างหนึ่งเราเรียนมาเราทำงานด้านสายบริหารหรือสายธุรกิจเนี่ย เห็นมองว่าการพัฒนาชุมชน หรือพัฒนาบ้านเกิดของตัวเองเนี่ยในเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของระบบธุรกิจหรือเศรษฐกิจในชุมชนหรือเศรษฐกิจฐานรากหรือเรียกว่าเศรษฐกิจในท้องถิ่น มีบทบาทสำคัญมากในการขับเคลื่อน ขับเคลื่อนชุมชนให้ให้เกิดให้เกิดการเติบโตเพราะว่ามันจะเป็นโมเดล solution ที่มันเกิดการเป็นระบบที่มากขึ้นนะคะมีการผลิตการซื้อการใช้การกินมันก็จะเป็นโมดูล เป็น circle ในการพัฒนานะคะซึ่งมองว่าถ้าเกิดเราสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการ ผลักดันขับเคลื่อนธุรกิจชุมชนหรือ ธุรกิจในท้องถิ่นได้มันก็จะเป็นสิ่งที่ที่ เป็นกำไรชีวิตมากค่ะเพราะว่าตั้งใจที่จะกลับมาพัฒนาบ้านเกิดของตัวเองอยู่แล้วโดยใช้ เขาเรียกว่าเส้นทางอาชีพของการเป็นนักวิชาการนักวิจัยชุมชนค่ะแล้วก็สิ่งที่ คาดหวังว่าจะได้รับสูงสุดสำหรับการเข้าร่วมโครงการนี้ก็คืออยากที่จะเพิ่มเทคนิคและทักษะต่างๆที่เกี่ยวข้องในการเขียนโครงการวิจัยหรือแม้กระทั่งการนำเสนอผลงานวิจัยหรือการทำวิจัยต่างๆที่มันจะช่วยเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาสังคมอันนี้คือสิ่งที่คาดหวังและก็มุ่งหวังว่าอยากที่จะให้ตัวเองเนี่ย มีการพัฒนาในด้านนี้เพื่อที่จะไปใช้ประโยชน์จริงนะคะประโยชน์จริงให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อชุมชนและสังคมต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ